ก่อนรับชมคลิปฝากท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแม่ใหญ่เพ็ญด้วยนะคะ รับชมคลิปอย่างมีความสุขจ้า เปิดวาร์ปกันค่ะทุกคน วันนี้พาทุกท่านมาเตรียมล้อยางตรงนี้นะคะ เราเคยปลูกตังโอนะ อันนี้แปลงตังโอใกล้ๆ ตอนนี้เราถอนตังโอตรงนี้หมดแล้ว เราก็จะปลูกต้นหอมค่ะ โดยที่เราจะเอาต้นหอมเนี่ยที่เรามีอยู่นะคะมาตัดแล้วก็ ปลูกลงไปค่ะ โดยการที่ใช้ลำต้นขยายนะคะนี่เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ เราก็มาที่แปลงนะ เสร็จแล้วเราก็มาถอนต้นที่เขาไม่ค่อยสวย นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกกันค่ะทุกคน เราก็จะตัด ใบเขาออกเอาใบไว้ไปปรุงอาหารนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปลงที่ แปลงปลูกกันจ้า บัว เราก็แบ่ง เรามีประสบการณ์จากแปลงนู้นนะคือเราปลูกถี่ใช่ไหม อันนี้เราก็จะปลูกห่างนิดนึง ปลูกไล่ไปเรื่อยๆค่ะ จะแบ่งออก ให้เขาแบบไม่ต้องเยอะ ถ้ามันถี่มากไปเดี๋ยวก็ ก่อไม่ค่อยโตนะ เราก็ แบบนี้จะ โตเร็ว มีหญ้าอะไร <laughs> แปลงนู้นมีแต่หญ้าหญ้าเยอะมาก การใช้ต้นปลูกแบ่งแบบนี้มันง่ายนะคะ แล้วก็ เรียกว่าอะไรอะได้ผลผลิตรวดเร็วเนาะ รวดเร็วกว่าปกติ อันนี้เราวันนี้ปลูกแค่2วง เพราะว่าวงอื่นก็ปลูกไปแล้วบ้างนะเป็นบางส่วน เราก็จะปลูกทั้ง2วงเลยนะคะ แบบนี้ก็จะได้หลายกอ หนึ่งสองสามอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ต้องตัดใบมะเขือออกเพราะต้นหอมก็ชอบแสงแดด ถ้าเขาไม่โดนแดดก็จะไม่ มันจะไม่งามเลย มันจะโตช้านะ ไม่กดแล้วก็ไปเอาแทน ปลูกเพิ่มกันเต็มเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปลูกหอมโดยใช้ลำต้น แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย